ถามสุดซอย
กลับมาถามสุดซอยกับเอมี่แม็กซิมกันต่อนะคะเอมี่ค่ะที่เป็นประเด็นว่ามีเสี่ยคนนึงมารับเป็นพ่อบุญธรรมของลูกเอมี่เขาคือใคร
<laughs> อันนี้แบบตลกมากพี่ย่าคือเขาไม่ได้เป็นเสี่ยหรอกนะจริงๆแล้วอะแต่เป็นคนอะไปเม้นบอกตอนที่บอกว่าตอนนี้มี่ยังไม่ได้เปิดตัวพ่อของลูกใช่ไหมคะก็เม้นเสี่ยเดแน่เลยคิดถึงเสี่ยเดเสี่ยเดรวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่เดเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเพจดัง
อืม อือหือ ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบทำบุญ
ค่ะ
ชอบให้ทานชอบช่วยเหลือคนที่แบบ พูดตรงๆคือใครที่แย่ๆมาแค่
อือหือ
inbox มาหาเขาอะค่ะพี่ย่าเขาตรงไปช่วยเลยเหมือนหนูเอมมี่ว่างไหมไปกับพี่หน่อยไปไหนพี่เดไปซื้อแพมเพิร์สไปซื้อของเร็วๆเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้น่ารักจังเลย
คือหนูก็แบบแล้วพี่เอาเงินใครเงินพี่เงินพี่เขาใช้เงินตัวเองเลยค่ะพี่ย่า
ค่ะ
แล้วจนวันนึงเราก็ทำงานมาด้วยกันถ่ายรายการด้วยกันหนูว่าพี่เดหนูท้องบอกเขา
อือหือ
เขาก็บอกคือตอนนั้นหนูก็แบบอารมณ์คนท้องพี่ย่าหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนชอบหาเรื่องแฟนจะเลิกกับแฟนบ้างแบบงอนเขาอย่างเงี้ยเขาบอกเนี่ยหนูจะไม่เอาพ่อของลูกนะพี่เดอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูแลเอง
อืม อ
อือหือืเขาก็แบบในฐานะพี่ชายไปฝากท้องนะมันต้องตรวจอะไรบ้างบอกพี่ค่าคลอดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะ
ม โอ้โห
ก็แบบเอาง่ายๆว่าทุกวันเนี้ยยังไม่คลอดก็หมดเป็นแสนแล้วอ่ะพี่เดย์เขาก็ช่วยดูแลใช่ค่ะ
พี่เดย์เนี่ยเหรอทำไมน่ารักอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็แบบแล้วก็มีแบบแม่ ที่เอมี่เรียกเขาว่าแม่ค่ะก็ส่งนมแบบแมนมัมมาอีก18ลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
โอ้โห
หนูรู้สึกว่าหนูโชคดีที่มีน้องอะตอม
ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็พี่เดย์ไม่ได้เป็นสามีค่ะ
ค่ะ
พี่เดย์คือพี่คนหนึ่งที่แบบเรียกได้ว่าโคตรของโคตรเป็นคนดีและใจบุญมาก
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะไม่มีการเป็นสามีที่มาเรียกพ่อบุญธรรมเพราะว่าตอนนั้นพี่เดย์เขาดูแลเอมมี่เอมมี่ก็เลยว่าพี่เดย์เป็นพ่อไหมเดี๋ยวใส่ชื่อพ่อเขาไปอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะเขาก็บอกไม่นะฉันไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม แล้วเห็นว่าพี่เดย์นี่คือเปิดสตูให้เอมมี่ด้วย
ใช่เขาบอกว่าคือความฝันของเขาเขาอยากทำสตูดิโอแล้วเขาไม่มีเวลาเขางานเยอะหนูก็บอกพี่เดย์หนูอยากทำสตูอ่ะหนูแบบหนูอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองมีบริษัทเป็นของตัวเองทำเลยจัดเต็มเอาอะไรบอกมาพี่จัดให้เขาก็ทำสตูดิโอให้เอมมี่จนเสร็จค่ะแล้วก็เนี่ยซื้อกล้องซื้ออะไรแบบทุกอย่างจัดเต็มเรียกได้ว่าไปสตูดิโอเอมมี่คือทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ อือหือ อ้าวแล้วคุณสามีล่ะคะไม่หึงเหรอคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าก็ให้เขาเจอกันแล้วก็แบบแนะนำตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วคุณสามีของเอมมี่เนี่ยดูแลเอมมี่ยังไงบ้าง
เขาดูแลดีมากพี่ย่าอย่าให้หนูพูดเลยเดี๋ยวคนเขาแบบอิจฉา
พูดสิไม่เป็นไรให้คนอิจฉาไปเลย
<laughs> คือเขาก็แบบดูแลดีมากไม่ว่า
ค่ะ
กินข้าวหรือยังคะกินอาหารครบ5หมู่ไหมวันนี้กินอะไรวันนี้ลูกเตะไหมวันนี้คุณแม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ คือรายละเอียดเยอะมากคือบางทีจนเรารำคาญนะคะคือแบบ
อืม
เนี่ยไม่ได้นะอันนี้กินไม่ได้นะเนี่ยขอร้องได้ไหมอย่ากินแม่ตอมอย่ากินนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบคือเขาดีมากพี่ย่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เรามีน้องแล้วเรามีคุณพ่ออยู่ข้างๆมั้งเพราะว่าปกติอย่างลูกสองคนเอมมี่ก็ไม่มีคุณพ่อเขาเคียงข้างมันเลยทำให้เอมมี่มีความรู้สึกว่าการมีลูกของเอมมี่ครั้งนี้ทำไมมันวิเศษจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ที่อยู่เคียงข้าง ค่ะ แล้วลูกคนโตอีก2คนรู้สึกยังไงบ้างที่จะมีน้อง
โอ้ยเขาแบบตื่นมาก่อนจะไปโรงเรียนจุ๊บน้องตลอดค่ะจะอะตอมพี่ไปโรงเรียนแล้วนะอะไรเงี้ยโดยเฉพาะคือลูกชายอะโตแล้วเป็นหนุ่มเขาจะโลกส่วน
อายุเท่าไหร่ละคะ
จะ16ค่ะ
โอ้โฮ
เขาก็แบบโลกส่วนตัวของเขาเขาจะไม่ค่อยมายุ่งกับคุณแม่อยู่แล้วขนาดบางทีเราคุยด้วยอย่างเงี้ยสักแบบเดือนนึงจะได้คุยกับเขาสัก2ครั้ง
ค่ะ อืม
มีจ่ายค่าเทอมแล้วนะอะไรเงี้ยมีตังไปโรงเรียนนะอะไรเงี้ยจะได้คุยกับเขาแค่นั้นจริงๆค่ะเขาโลกส่วนตัวมากแต่ลูกสาวเนี่ยจะติดมี
อือฮึ อายุเท่าไหร่ละคะ
11ค่ะ11น้องอยู่ป.6
อ๋อ
แล้วค่ะก็เขาจะค่อนข้างติดเอมมี่แล้วก็จะติดพ่อตัวเล็กด้วย
ค่ะ ค่ะ อือฮึเอมี่ขออนุญาตถามตอนที่มีปัญหาที่เรื่องเกี่ยวกับแชร์ที่ตอนนั้นเราเหมือนหมดตัวแล้วจริงๆอะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นมีเสี่ยมาขอเลี้ยงไหมเพราะด้วยความที่เราเป็นแบบเป็นผู้หญิงเซ็กซี่แบบเนี้ย
มัน ไม่คือหนูรู้ว่าทำไมถึงมีข่าวอันนี้เพราะว่า
ค่ะ
คือเขาชอบ inbox มาหาหนู
ค่ะใคร
ค่ะ คือทุกคนที่หนูไม่รู้จักใช่ค่ะ
ผู้ชาย เสี่ยไหม
หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นเสี่ยหรือเป็นอะไรไหมถ้าเป็นเสี่ยหรือเป็นอะไรเงี้ยคือเบอร์โทรหนูจะใส่เบอร์ผู้จัดการ
ค่ะ
แล้วผู้จัดการเขาก็จะโทรไปแบบบางคนค่ะขอแบบถ่ายรูปเป็น private ให้เอมมี่แก้ผ้า
อืม
แบบชั่วโมงละ 300,000
โอ้โฮ
ดิวกันจบเรียบร้อยเราบอกว่าเราทำได้แค่นี้นู่นคุณจะรับไหมอะไรเงี้ย พอจะเอาจริงๆเราทำได้แค่งานค่ะ เขาก็ไม่กล้าจ่าย อ่ะฮะแต่บางคนขอกินข้าวด้วยได้ไหมชั่วโมงละ 350,000ก็คุยผ่านผู้จัดการมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ผู้จัดการเขารู้หนูอยู่แล้วถ้ามาหาหนูหนูโพสต์ด่าแน่หนูโพสต์ประจานแล้วก็ไม่ปิดชื่อด้วยค่ะ
อือฮึ
อ่ะฮะแล้วหนูอ่ะมันก็เลยมีข่าวแบบนี้ออกมาเอาตรงๆนะคะหนูไม่เคยมี
ค่ะ
moment ที่แบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ให้ใครเลี้ยงอ่ะเพราะหนูทำงานมาเกือบจนอายุจะ40ปีหนูเลี้ยงตัวเองมาโดยตลอด
ค่ะ
ทำงานหนักมาโดยตลอดหนูไม่มี moment แบบมีผัวรวยหรือเสี่ยเลี้ยงหนูไม่มี
อืม
moment นั้นจริงๆค่ะพี่ย่าหนูมีแค่พรุ่งนี้ฉันต้องทำอะไรวันนี้มีงานอะไรให้พี่เอาเช็คคิวให้พี่ซิว่าวันนี้พี่ต้องทำอะไรบ้างแบบนี้มากกว่า
อือฮึ อือฮึ
มันไม่มี moment แบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วมีเงินวางบนหัวไม่มีไม่เคยมีค่ะพี่ย่า
แสดงว่าหลายๆคนที่มองเราอาจจะ
ด้วยภาพลักษณ์
มอง ภาพลักษณ์ว่าเราเซ็กซี่แต่เอมี่ก็ยืนยันได้ว่าฉันไม่เคยนอนกับใครแล้วเอาเงินเขามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูเคยท้าหลายๆคนนะคะว่าใครที่บอกว่านอนกับเอมมี่แล้วช่วยเสนอหน้าออกมากล้าๆกับเอมมี่หน่อย แล้วคุณจ่ายเอมมี่เท่าไหร่
อืมเอมี่ค่ะแล้วช่วงที่เราแย่ๆอะช่วงนั้นมันแย่ขนาดไหนอะ
มันแย่จนต้องแบบโพสต์แบบ ประชดชีวิตตัวเองค่ะว่า
แล้วตอนนั้นเราเจอสามีคนนี้หรือยัง
ก็เริ่มคุยกันค่ะเขาก็เริ่มเข้ามาทำอะไรให้มันดีขึ้นแต่ว่าตอนนั้นเราเป็นแค่เพื่อนกันพอเป็นเพื่อนกันเขาก็ไม่ได้แบบมาช่วยอะไรเรามากเขาก็แค่แบบซื้อข้าวมาไว้ให้เราทุกๆวันโดยที่เราไม่ต้องแบบอดอยากปากแห้งอยู่กับเพื่อนอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับพี่น้องคือเราได้กินอิ่มอ่ะฮะแต่อย่างที่บอกว่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เมื่อเราเป็นแม่ไม่ว่าจะจนแค่ไหนเราก็อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆใช่ไหมคะหนูก็พยายามไขว่คว้าแล้วก็พยายามหาทางดิ้นรนให้ลูกหนูทั้งสองคนได้เรียนโรงเรียนดีๆเพราะชีวิตเราเกิดมาไม่เคยเรียนเขาเรียกไม่เคยเรียนโรงเรียนเอกชนเราก็อยากให้ลูกเราเรียนเอกชนเพราะสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเราตายไปอย่างน้อยลูกก็ยังมีความรู้ที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เพราะเรารู้อยู่แล้วอีกไม่นานฉันก็ตายอีกไม่นานฉันก็ป่วยอีกไม่นานฉันก็เป็นหนูคิดแบบนี้มาโดยตลอดคือหนูพร้อมตายตลอดเวลาอยู่แล้วเพืราะฉะนั้นหนูเลยมีความรู้สึกว่าลูกฉันต้องมีความรู้เพื่อสามารถเอาตัวรอดได้แล้วพอเขาไปเรียนโรงเรียนดีๆเขาเจอสังคมดีๆการวางตัวเขามันดีเวลาไปไหนมาไหนผู้ใหญ่เอ็นดูเขาแค่นี้เอมมี่ก็พอใจอย่างน้อยเอมมี่ก็สบายใจกูตายตาหลับแล้วนะลูกกูไม่เดือด
ค่ะ อื ม อือฮึ อ ม ค่ะ
ไม่ลำบากแล้วเอมมี่คิดแค่นี้จริงๆค่ะแต่ตอนนั้นคนมันก็เหมือนกับแบบทำไมไม่ให้ลูกไปเรียนรัฐบาลล่ะ
อือฮึ ค่ะ
เขาก็มาด่ามากับเอมมี่เอมมี่ก็เลยตอบเขาไปว่า
อืม
เมื่อเราเป็นแม่หรือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นแม่ ทุกสิ่งที่เราทำได้คือการอยากให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉันยังไม่ตาย
อืม ค่ะ
ฉันยังสามารถมีมือมีตีนฉัน ทุกบางทีที่เอมมี่โพสต์อะแค่เอมมี่เหนื่อยเพราะเอมมี่พอเอมมี่โดนโกงใช่ไหมคะ
อือฮึ
เขาทิ้งเอมมี่กันไปหมดเลยฉันกลายเป็นคนไม่มีเพื่อน
ค่ะ
มันทำให้เอมมี่รู้ว่าใครเป็นคนใครเป็นหมามันทำให้เอมมี่รู้ว่าใครที่อยู่เคียงข้างเราเพราะฉะนั้นมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวหนูอะก็หนูก็ระบายในเรื่องของหนูอะก็อย่าด่าหนูนักเลยแต่สิ่งที่หนูทำคือหนูมองว่า หนูก็สู้ของหนูอะวันนี้หนูลุกแล้วหนูกลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ที่หนูมาเจอพี่เดย์
ค่ะ อ้าวแล้วช่วงที่เราแย่ๆเราเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเทอมลูกอะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ ก็พี่เดย์เลยค่ะพี่เดย์เขามาช่วยเอมี่ทุกอย่างจนทุกคนถึงที่บอกว่าเป็นเสี่ยเหรอพี่เดย์จ่ายค่าเทอมให้น้องจื้อหลิงค่ะน้องเรียนโรงเรียนพระหฤทัย
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่าเทอมก็ค่อนข้างสูงพี่เดย์ก็จ่ายให้
อืม
วันนี้เด็กๆมีเงินไปโรงเรียนไหมพี่เดย์ก็จ่ายให้
น่ารักจังเลยอะ
ใช่ค่ะหนูอยากให้ทุกคนรู้จักพี่เดย์ถ้านะวันนี้เอมี่จะสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาให้คนไทยได้รู้จักพี่เดย์แล้วก็แม่เทพวรมันสองคนที่เอมี่อยากสร้างเพราะหนูมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาใครมาทะเลาะกับหนู
ค่ะ
คนก็รู้จักเขาทั้งประเทศทั้งที่คนไม่รู้จักเขา บางทีเราช่วยเหลือคนพี่ย่าเราทำด้วยใจแต่สิ่งที่เราได้รับคือกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนโกงหลอกลวงเอาเงินประชาชนเพื่อช่วยคนคนหนึ่ง
อืม
และทำให้คนรู้จักเขาทั้งประเทศอย่างเงี้ย สิ่งที่เราได้รับคือฉันก็กลายเป็นคนขี้โกงอีกณวันนี้เอมมี่กล้าพูดได้ว่าถ้าวันนี้เอมมี่จะสร้างใครสักคนหนึ่งขึ้นมาสิ่งที่คนในโลกต้องรับรู้ว่าเขาเป็นคนดีจริงและมอบให้กับประเทศชาติจริงๆคือพี่เดย์แล้วก็แม่เทพวรมันสองคนเท่านั้นค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นคนน่ารักจริงๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเอมี่เห็นว่าเอมี่ไลฟ์สด
ใช่ค่ะ
ขายของขายอะไร
ที่บอกว่าจนจนจริงหรือเปล่าทำไมใช้แต่ของแบรนด์เนม ช่วงหน้ามาฟังคำตอบกันค่ะ
ถามสุดซอย